เจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ปู่ย่าทั้งหลาย ตลอดกาล
ครับโบสถ์ครับหนึ่งร้อยบาทลงชื่อนามสกุลเลยนะครับบุญสังฆทานน้ำดื่มก็อยู่จุดนี้ครับบุญสร้างศาลาโบสถ์นี้เอาร่วมบุญอะไรขาวน้องสาวครับร่วมบุญอะไรลงบุญชื่อเลยเอาละนี่แหละอันเดียวกันนะนะครับร่วมบุญเป็นเจ้าภาพวันนี้ทำบุญตั้งใจครับวันนี้อนุโมทนาอธิษฐานกันวันนี้เราร่วมบุญเป็นเจ้าภาพน้ำดื่มเดี๋ยวลงชื่อเลยนะครับทางเศรษฐีนี่แหละครับเอาใหม่ทุกท่านเลยนะใบก็เป็นใบเดียวก็เป็นใบรวมใบเดียวทั้งหมดเลยครับเอ่อทำบุญได้ ทุกคนครับต่อยอดนะครับต่อยอดสององค์ต่อยอดพระบาทเพราะว่าอมิตรบูชา
ต่อไปตั้งจิตตั้งใจนะจ๊ะเปล่งวาจาว่านะโมดังๆพร้อมกันสามจบเคารพพระรัตนตรัยนะจ๊ะ อย่านั่งทำปากขมุบขมิบตามเข้าไปนะเดี๋ยวจะไปนั่งดูเขารวยนะ กายวาจาใจต้องให้พร้อมนะ นั่งตรงนั้นนะเกาะไว้ดีนะได้ไหลลงมาด้วย
คุณพ่อตั้งใจครับทำบุญครั้งที่สอง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
พระบาทสองแก้วเงินหนึ่งทองสองบาทต่อยอดสองพระบาทที่บุญสามบุญเลยครับพี่สาวจะจังหวัดไหนน้องน้องนี้จากที่ไหนเอ่ยครับจากกรุงเทพนะมากี่คนครับมาสี่ท่านเอาไปจากพระบาทครับ เข้าไปรับไปต่อนะบุญจะได้สมบูรณ์กัน
ต่อไปท่านตั้งจิตน้อมใจนะจ๊ะเราจะเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะจ๊ะเพื่อน้อมถวาย
นะครับเรา เรา เราช่วยกัน นะครับ เราทำตามขั้นตอน
เครื่องสักการะบูชาและให้ทุกท่านนั้นได้อธิษฐานจิตขอพร
ร้อยร้อยร้อย เอา
ให้ท่านได้เปล่งวาจาว่าตามดังๆนะ
โพทอง
อิมัง
ข้าศรัทธากัน
พุทธปาทัง
แล้วต่อยอดสอง
สัจจะ
ทำบุญสอง
คารเวนะ
โพทอง
วันทานะ
โพทองครับ
นะมามิหัง ทุติยัมปิ
ทำบุญสามองค์
อิมัง
เงิน
พุทธปาทัง
ตัวเงินตัวทอง
สัจจะ
โพ
คารเวนะ
ต่อยอดพระบาท
วันทานะ
ตัวเงิน
นะมามิหัง
ทอง
ตติยัมปิ
ช่วย
อิมัง
อธิษฐาน
พุทธปาทัง สัจจะ
สองบุญ
คารเวนะ วันทานะ นะมามิหัง
ครับ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทอง
ขอน้อมถวาย เครื่องสักการะบูชา แด่รอยฝ่าพระบาท ขององค์สมเด็จ พระศาสดา องค์พระสัมมา สัมพุทธเจ้า ซึ่งประดิษฐาน อยู่ณยอดเขาคิชฌกุฎนี้ ด้วยการบูชานี้ ขอจงเป็น ปรวะปัจจัย เป็นอุปนิสัยนำส่ง ให้ข้าพเจ้า และครอบครัว รวยการเงิน เจริญการค้า ก้าวหน้าการงาน โชคลาภมากมาย ค้าขายก้าวหน้า เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกาย ขอให้สมบูรณ์แข็งแรง ขอให้ข้าพเจ้า จงประสบ พบแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ขอให้ครบดวงแก้ว ขอให้คลาดแคล้วจากบ่วงมาร ขอให้ข้าพเจ้า ได้เข้าถึง ซึ่งพระนิพพาน ในอนาคตกาล เบื้องหน้านี้เทอญ เอาสาธุดังๆพร้อมกันสามครั้งนะจ๊ะเมื่ออินท่านจะได้ขึ้นตรงพระพรหมท่านจะได้ให้พรองค์เทพเทพาอารักษ์ท่านจะได้แทรกซ้อนร่วมอนุโมทนาบุญนะจ๊ะต่อไปให้ท่านได้บอกชื่อบอกนามสกุลบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดของท่านเองนะจ๊ะบอกแล้วก็ให้ท่านอธิษฐานจิตขอพรนะองค์เทพเทพาอารักษ์ท่านจะได้รู้ว่าท่านเป็นใครมาจากไหนท่านจะนำพรที่ท่านขอวันนี้ย้อนกลับไปท่านได้เร็วขึ้นเอาสักหนึ่งข้อหนึ่งเรื่องหนึ่งอย่างเอาสิ่งที่จำเป็นเอาสิ่งที่เร่งด่วนจริงๆนะจ๊ะอาเชิญขอพรจ้ะ
นะครับเราตั้งใจ